โอเค กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ The Starker นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา cast เกม Among Us นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของด่านโปลัสนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์แห่งหนึ่งนะครับ คือเริ่มมาเราก็จะมาเกิดที่ spaceship นะนี่ตรงนี้ฮะความจริงไม่ได้เกิดตรงนี้นะ อันนี้คือหลังจากแบบโหวตเสร็จแล้วฮะ โอเค ข้างนอกก็จะเป็นเมืองแห่งหิมะนั่นเองนะครับ ซึ่ง แล้วก็ไปดูในเกมกันเลย ไป โอเค มาแล้วนะฮะ โอ้โห ผมได้เป็น impostor ตาแรก แจ่มมากแจ่มมาก โอเค แกล้งทำ task แกล้งทำ task task ผมมันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า โอเค เราจะแกล้งทำ task กันนะ โอเค เปิดมาก็ได้เป็น impostor เลยนะ คือด่านที่แล้วนะ ด่านมิล่าเฮดพิวผมไม่ได้เป็นเลยอะ พอมาด่านนี้นี่คือผมได้เป็น โอเค task อยู่ตรงนี้ฮะ แกล้งทำ task ไป แกล้งทำ task ไป โอเค อ๋อ มีคนดูกล้องฮะ มีคนดูกล้อง ปึ๊กโอเค ลงท่อ ลงท่อ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอก โอเค โอเค ผมจะปิด O2 ด้วยนะ โอเค โอเคนะ ก็ถ้าเกิดเราปิดประตูนะ คือมันด่านนี้มันจะสามารถ เปิดนี่ได้ด้วยนะฮะ ด่านนี้มันสามารถแบบเวลามี impostor ปิดประตูอะ คือมันจะสามารถ โอเค ผมเล่าไม่ถูกอะ เอ้า โอ้โห จบในภายในนิดเดียวเองฮะ คือผม kill ไปแบบรวดเร็วเลยฮะ โอ้โห จบได้ง่าย easy มากฮะ คือด่านโปลัสนะฮะ ข้อดีของมันก็คือ เวลา impostor ปิดนะครับปิดประตูมันก็จะสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอนะฮะ โอเค ไปตาต่อไปกันเลยนะครับ ไป เมื่อกี้เราดีใจมากอะที่เป็น impostor อะ โอเค มันงั้นผมว่านะเดี๋ยวผมเพิ่มเป็น2 impostor ดีกว่า เพิ่มโอกาสให้นะ โอเค ไปกันเลยครับ ไป โอเคนะ เรามากลับมาในห้องเดิมนั่นเองนะ ซึ่ง ในเซิร์ฟภาษาอังกฤษนะ เซิร์ฟอังกฤษ เอ้ย เซิร์ฟภาษาอังกฤษนี่ดูเหมือนจะมีแค่ ไม่กี่คนเองนะ ก็คือมีแค่ห้องเดียวนั่นแหละฮะ ส่วนห้องที่เหลือผม reset ลอง reset แล้วมันไม่เจอฮะ โอเค คราวนี้เราเป็น crewmate นะ ซึ่งเขาก็เลือกได้แค่5คนนะ โอเคนะ ตอนนี้ผมยังไม่ระแวงนะฮะยังไม่ระแวงใครทั้งนั้นนะฮะ ด่านโปลัสถือว่าเป็นด่านที่สุดยอดนะฮะ เอาจริงๆนะดาวโปลัสอะ อ้าว หมูออกต่อหน้าต่อตา โอเคนะ task นี้ task ที่ยากที่สุดในปัตตภีนะ เอ้าผิด เอ้าโอเคงั้นเดี๋ยวผมข้ามดีกว่าโอเคได้แล้วนะฮะ ไปทำ task ต่อไปกันเลยนะฮะ task ต่อไปอยู่ตรงนี้นั่นเองนะโอ้โห ท่ออยู่ข้างหลังด้วยนะประเด็นเอ้า แล้วออกทำไมอะเนี่ย โอ้โหออกอย่างนี้มันก็แพ้ดิ โอเคไปตาต่อไปฮะ บอกก่อนเลยนะคะว่าการรอผู้เล่นมานี่คือแบบเป็นอะไรที่ยากลำบากมากนะ มันรอนานมากเลยอ่ะโอ้ ไม่อยากจะพูดนะฮะโอเค ออกมาละโอเคงั้นเราก็ไปกันเลยนะเอ้าเดี๋ยวสตาร์ตตอนนี้เลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ห้องเดิมนะฮะอันนี้เป็นห้องใหม่แล้ว โอเคช่างเหรอฮะ มารอลุ้นนะว่าเราจะได้มี impostor ไหมฮะ โอ้ไม่ได้เป็น โอเคไม่เป็นไรฮะ ยังไงซะการทักท้าก็สนุกกว่าการคิวนะฮะ ทุยความจริงผมพูดเล่นนะเมื่อกี้ ความจริงการคิวอ่ะเป็นอะไรที่แบบ โคตรจะอลังการงานสร้างฮะโอ้มีทักอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงเนี้ยระวังหลังด้วยฮะเพราะว่าโอ้ยสีชมพูสีชมพู โอเค โอเค ได้เอ้าโอ้อะไรกันโนซา โอเค ทางนี้บอกเลย โอเค ไปเลยฮะไปเลยไปเลย วิ่งให้เร็วนะวิ่งให้เร็วโอ้ยเข้าผิดโทษทีฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกระแวงระแวงนะครับตอนนี้ไม่อยากจะ นี่นะโอเคสิก็แก๊กก็ขอไปด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ เล่นไปเล่นมารู้สึกเมื่อยฮะ ดูเหมือนคลิปในวันนี้น่าจะเล่นสดอีกเช่นเคยนะฮะ อุ้ยสีแดงเมื่อกี้ ทางรถบัตร อ๋อเสียงหมาเห่าอีกแล้ว เสียงหมาเห่าเสียงหมาเห่าฮะ ก็อย่าไปสนใจฮะ เสียงหมาเห่ามันเป็นอย่างนี้แหละฮะหมามันก็เป็นอย่างนี้นะเอ้า เฮ้ย ออกอีกแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ เหนื่อยใจจริงๆวันนี้ผมจะไม่ท้อถอยนะ ผมพยายามเลือกไปแล้วเรื่อยๆนะครับซึ่ง ไม่ได้ผลสักอย่างนะฮะ โอเคนะเราจะเอาห้องเดิมอีกสัก สักทีนะฮะ โอเค โอเคนะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนห้องไปแล้วนะรู้สึกว่ารอห้องนั้นมันคงจะไม่ไหวนะผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น15ห้อง15คนแล้วนะตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้ารอนานเดี๋ยวผมก็จะออกนะฮะตามภาษาผมนะฮะโอเคก็ไปกันเลยนะฮะโอเคเขาส่งอะไรมาเนี่ย โหรัส โอเคมาละ โอเคไม่ได้เป็น impostor นะฮะเมื่อกี้คนเสียงซีมีเสียงจามด้วยขออภัยด้วยนะฮะ ผมไม่ได้จามนะ ยังอยู่ด้วยกันนะฮะตอนนี้ เอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้มัน หูท้าโคตรเยอะเลยเอ้าแล้วรูดไม่ได้เฉยแล้วเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย ว่าแล้ว โอ้โห self report ด้วยนะประเด็น โห อะไรอ่ะ อะไร โอเคช่างฮะ โอเคโอเค โอ้ โถอะไรกันนะผม เริ่มมาก็คิวเลยแหละ ผมเหนื่อยใจมากเลยตอนนี้ ผมหัวไม่ดีเลยนะ เอาเป็นว่านะครับก็ อย่าไปสนเรื่องเมื่อกี้เลยก็แล้วกันนะเพราะว่าผมหัวเสียนะเมื่อกี้ถ้าใคร ไม่รู้ <laughs> ผมไม่อยากดราม่าแล้วช่างเถอะ คือเมื่อกี้ผมโกรธนะฮะโกรธจริงๆ เปิดมาก็คิวเลยอะ ผมโกรธจริงๆนะเมื่อกี้เอาจริงๆ เอาเป็นว่านะครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะออกก็แล้วกันนะห้องนี้ ผมว่ารู้สึกว่าแล้ว รู้สึกว่าห้องนี้มันไม่ไหวนะฮะ โอเคเอาเป็นว่า ให้ตัดไอ้ท่อนที่ผมพูด ไอ้หัวร้อนตอนนั้นออกไปก็แล้วกันนะฮะ งั้นถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะอินฟราเรดไอ้ตอนท่องที่ผมแบบหัวร้อนนะแล้วก็เขียนว่าหัวร้อนนะฮะ โอเคนะฮะ ไม่เป็นไรนะ งั้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมไม่ตัดตรงท่อนนั้นดีกว่านะ โอเคนะความจริงอ่ะมันไม่ควรหัวร้อนนะเอาจริงๆอ่ะไอ้ท่อนนั้นผมไม่ควรหัวร้อน แต่ผมก็หัวร้อนไปนะเพราะเมื่อกี้ผมโกรธนะคือผมทำทางนั้นไม่ได้แล้วจู่ๆเขาก็มาคิวเฉย เอาจริงๆผมมันแบบเพิ่มความหัวร้อนไปอีกฮะ ไอ้ทางนั้นอะ โอเคข้อเสียของผมข้อเสียของ ด่านนี้ก็คือไอ้ quest ซ่อมนั้นแหละฮะ มันจะยากไปไหนอะเนี่ยทางเนี้ยโอเค แล้วผมเล่นบนมือถือด้วยนะประเด็นมันก็เลยมองเห็นยากอะ โอเค โอเค กว่าจะได้นะแล้วก็จะมีคนแบบ โหวตมาเรื่อยๆนะ แล้วผมก็เบื่อด้วยนะคนกดปุ่มฮะ คือคนกดปุ่ม จะกดทำไมเอาจริงๆ โอเคนะทุยโอเค เอ้า โอ้อะไรกันเนี่ย โอ้ย เอาเป็นว่าผมออกดีกว่า โอเคไปตาต่อไปเลยฮะโอเคนะ ตาเมื่อกี้แบบ รู้สึกว่าผมเอาแค่10คนก็พอแล้วนะเพราะว่า15คนรู้วุ่นวายเกินนะ จะมีคนที่แบบชอบกดปุ่มนะฮะไม่รู้อะเกมนี้ คนชอบกดปุ่มกันตลอดนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ผมไม่แน่ใจ เอาจริงๆอะ ความจริงนะผมว่าจะให้มันเป็นเกมที่ฮานะ แต่ว่า มันมาได้อย่างนี้แล้วมัน ดูเหมือนจะไม่ไหวนะฮะ พอมาทางนี้แล้วรู้สึก ต้องเอาให้เป็นเกมตลกนะฮะ ไอตอนที่ผม หัวเราะตอนนั้นก็คือเดี๋ยวจะเบลอไว้ให้นะ เดี๋ยวจะเอา background ดำๆมาให้นะฮะ คือแบบบังจอไว้เลยนะ คือผมไม่ได้พูดคำหยาบนะตอนนั้นอะแต่ผมก็ต้องเบลอไว้นะแต่ก็ไม่มีเสียงอยู่นะ รู้สึกผมจะทำอะไรผิดไปไม่รู้อะดิ เมื่อกี้นะผมไม่น่าพูดอย่างนั้นไปเลยครับ คือผมหัวร้อนเนี่ยเมื่อกี้ เอาเป็นว่านะให้ทุกคนลืม ไอคลิปเมื่อกี้ไปก็แล้วกันนะฮะไอตอนท่อนที่ผมเล่นด่านเมื่อกี้นะฮะให้ลืมไปเลย โอเคนะเดี๋ยวแล้วเราก็จะไปเล่น กัน ต่อไปนะฮะ โอเคไปฮะ โอเคนะฮะมาด่านต่อไปกันเลยนะฮะ ดูสิจะได้เป็นไหมไม่ได้เป็นนะฮะโอเค เอ้าเดี๋ยว ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมเลือกด่านโปลัสไม่ใช่เหรอ โอ้ผมน่าจะเลือกผิดนะฮะเมื่อกี้โอเคงั้นเดี๋ยวข้ามไปเลยนะฮะเพราะวันนี้มันไม่ใช่ด่านนี้นะโอเคข้ามเลยฮะ โอเคนะ โอเคผมกดเข้าเลยนะฮะ มาแล้วนะฮะโอเคด่านโปลัสนะฮะ โอเค ไปเลยครับ พิว โอเคมาฮะ มีคนออกด้วย ดูสิจะเป็นยังไงฮะเอ้ามีคนออกอีกแล้ว โอ้ หนึ่ง impostor ฮะเอ้าโอ้โหใครเป็นหัวหน้าห้องเนี่ย เปิดมานี่คือจอดำเลย โอเค แล้วใครจะไปเล่นได้เนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆเลย ใครจะไปเล่นได้ เอ้าเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ผมบั๊กหรือเปล่าเมื่อกี้ น่าจะบั๊กนะฮะเมื่อกี้มันขึ้นแบบ น่าจะบั๊กนะเมื่อกี้ ทุกคนน่าจะเห็นนะว่ามันแบบขึ้นสองรอบเลยอะ โอเคเสร็จแล้วฮะ มันขึ้นสองรอบด้วยไม่เข้าใจอะฮะเมื่อกี้เอาแล้วทางนี้ผมทำไปแล้วนี่ เออหรือว่ายังไม่ได้ทำอะ เอ้ยเอาไม่ขึ้นอะ โอเคมีคนตัดไฟ โอ้โหก็เห็นยากเห็นยากเอ้า สีดำตายฮะ ผมว่านะอันนี้ไม่ต้อง EP 2อะ ไม่จำเป็นต้องมี EP 2ก็ได้นะเมื่อกี้ โอเค เอาเป็นว่าด่านโปรลัส ก็ผมยังไม่เจอโชว์ทักษะอะไรเลยนะเนี่ยอันนี้เอาจริงๆนะฮะ ก็ต้องจับให้ได้แหละตอนนี้ ดูเค้กเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เรา โอ้ยไม่ ผมว่าสีน้ำตาลอะโทษอ้างเรื่อยๆ <laughs> อือฮึ ไม่รู้เขาจะโหวตเราหรือเปล่านะ โอ้โหทำไมเราต้องโหวตเราด้วยไม่เข้าใจ ก็ด่านโปลัสนะฮะ ผมรู้สึกผิดนะเมื่อกี้ ไอ้ตรงท่อนกลางๆอะไอ้ท่อนตอนกลางๆนะโอเคแป๊บเดียวนะฮะ โอเค เขาโหวต <laughs> ต่างฝ่ายต่างโหวต แต่สีเหลืองเหมือนจะโดนโหวตฮะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ครับ โอ้โหไฟก็ยังไม่ ติด อ้าว เอาโอ้เดี๋ยว โอเค ต้องรีบไปเปิดไฟด่วนนะฮะตอนนี้ มืดโอ้โหไม่เห็นอะไรก็ตายเลย อ๋อโอเค ดีที่เขาไม่ได้ โอ้ยตุ๊กแก เอ้า โอเคนะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ ถ้าใครชอบนะก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ผิดพลาดนะเอาจริงๆแต่ผมก็ต้องลงอยู่ดีนะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะ ดูคลิปอื่นๆนะก็ดูได้นะฮะ ก็กดไปที่เพจลิงก์ของผมนะเพจลิงก์ที่ผมสร้างไว้แล้วก็กดที่ Among Us นะ โอเคลงถึงคลิปนี้ได้นะฮะโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย